ดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะ วันนี้แม่จะ ต้มยำน้ำใสทะเลนะคะ ร้านบุญ บุญเติมใช่ไหมป้า นี่ค่ะ อ่า ต้มยำน้ำใสทะเลค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปซื้อมากินค่ะ ทุกวันนี้ต้องกินที่บ้าน ไม่มีการไปนั่งข้างนอกนะคะทุกคน แล้ว คุณลุงก็ได้ผัดซีอิ๊วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ น่าทานมาก ร้านนี้เจ้าประจำค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานมาก แล้วก็ สูตรดั้งเดิม อืม อ่ะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า ทานข้าวกันนะคะ มาลงมือกันเลยค่ะ มีของหวานตบท้ายค่ะ มีขนมนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เพื่อนๆจ๋า ทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้มยำน้ำใสร้านนี้อร่อยมากค่ะ ดูสีไม่น่ากินใช่ไหม แต่อร่อยมากขอบอก นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วนะคะ จ้า ชอบกินจ้ะ แล้วก็มีขนมปัง อบกรอบนะจ๊ะทุกคน มา เรามาลงมือกันเลย ทุกวันนี้แม่จ๋าไม่ได้ไปนั่งกินก็เลยไม่มีคลิปที่ว่าเห็นหน้าแบบ โอ้ย คือบ่เห็นหน้าเจ้าแน่ กินนี่หยัง คือมันบ่ได้ไปใส่จ้า มันบ่สวยก็เลยบ่อยากให้เห็นหน้าเด้อค่ะทุกคนจ๋า เพื่อนๆอาจสิรำคาญก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขอกิน ข้าวก่อนจ้า ไหนป้าดูสิ เออ พ่อใหญ่กำลังเทพริกอยู่พอดีจ้าเพื่อนๆจ๋า ไหนมากินดูสิ เนี่ยค่ะ อืม ปลาไม่เผ็ดอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่ได้เวอร์นะเนี่ย นี่จ้าเพื่อนๆ คือของพิมรี่พายหรือของยี่ห้ออื่นน่ะล่ะจ้า แต่ว่า ก็แซ่บคือเก่า แต่อันนี้บ่แม่นของพิมรี่พายหรอกค่ะ ของยี่ห้อนี้ล่ะเพื่อนๆจ๋า อืม อร่อยเหมือนกัน อืม ฟินเลยอ่ะป๊า จ้าเพื่อนๆขอโตกินก่อนนะจ้าเด้อพี่น้อง ทางไทย ทางฝั่งลาว เพื่อนบ้านพี่น้องเฮา แล้วก็ทางยุโรปจ้าทุกคน หรือตอบช้า ก็ขออภัยนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆคอมเมนต์แล้วกรุณาอย่าลบคอมเมนต์เด้อจ้า จั่งใดแม่จ๋าก็เห็นคือเก่า ขอประทานโทษค่ะที่เว้าจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ อั่น เม้นจั่งใดก็ได้จ้า บ่ต้องลบดอก ที่ติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่จ๋า และกดกระดิ่งแหน่เด้อเพื่อนๆจ๋า ขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ